ดีทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ตอนนี้เราอยู่กันใน map เงื้อ ไป ตอนนี้เราปลดล็อกด่านไปหลายด่านเพราะเล่นมาตั้งแต่ เมื่อ3 เดือนก่อนแล้วไปกันเลย รอเล่นเล่นมาเพิ่งจะเล่นมาเมื่อ3 วันก่อนเอง ไป ด่านที่ปลดล็อกได้แล้วอยู่นู่นที่มีบ้านสีฟ้านั่นน่ะ อันนี้ด่านหมู อยากดูอาวุธที่ผมใช้ไหม ถ้าอยากดูก็ นี่อันนี้คืออาวุธที่ผมใช้ เป็นเคียว 15,000 บาท ทุ่มเทซื้อเลยนะเนี่ยเก็บเงินซื้อไปเก็บกัน เก็บ เก็บเก็บ นี่ ลักษณะจะมีลูกตา นี่เป็นไงมีลูกตาเต็มเลย โอเค ฆ่ามัน เหลือมาเหลือแค่นี้แล้ว ฮึบ เรียบร้อยแตกกระจาย เก็บเลย เต็มแล้วไป ขายกัน โอเค ขอตัวไปดูสิงโตก่อนนะสิงโตอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ไปเยี่ยมสักหน่อยไป ตู้ม สิงโตไม่อยู่ไหนดูสิสิงโตจะมาตอนไหน ไอสัตว์นี่ก็บางจริงเลย เฮ้ยเอาออกมา มีนี่ไงแลส เดี๋ยวนะโอ้โหดูเลือดมันไฟ เลือดอย่างเยอะเลย ตัวต่อไป อ๋อตัวนี้เอาไว้ โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย ตัวเนี้ยอ้าว คืน เก็บ เอ๊ะ อ้าว โอเค ไปกลับบ้านดีกว่า ไม่ฆ่าดีกว่า เลือดเยอะ ดาบยิงซื้อมาแพงอยู่ เอาลืมไปยิงปืนใหญ่ได้ นี่ จุดหมายที่เราจะไปนี่ไงอันนี้ ตูม แปะมาแล้ว ไหนอะหมูป่าหายไปไหนเอานี่ไงวาร์ปมาแล้ว ฆ่ามัน นี่ นี่เนี่ย ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้หรอกนี่ โอเค เก็บไว้เก็บไว้ ใช่ไหม โอเคเก็บได้ละ มาเดี๋ยวพามาชมของว่าของเท่าไหร่บ้าง